ษาศีลห้าจำนวน 6 แห่งนะคะ ลำดับที่ 1 โรงเรียนชุมชนนะคะจำนวนร้อยละ 80.14 นะคะ มีผู้เข้าร่วมโครงการสูงสุดเป็นอันดับที่ ลำดับต่อไปหมู่ที่ 6 นะคะตำบลท่าไม้ ผ่านเกณฑ์ร้อยละเหนือคุณปริศนาชำรัศมีและรักษาการผู้อำนวยการนะคะ ลำดับที่ 4 นะคะท่านผู้อำนวยการนะคะจากโรงเรียนวัดเนิน
ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ แล้วก็ ผู้เข้ามาร่วมทำบุญก็คือเอาวัดเจ้าคณะอำเภอก่อนนะครับเราจะได้ไปครบทุกอำเภอนะ มาร่วมทำบุญที่วัดเกยชัยเหนือวันนี้ก็เป็นโครงการใน ใครไม่รู้จักในอำเภอ แต่ ในพระของวัดเกยชัยเหนือทุกท่านนะครับต้องขอไปด้วยอันดับแรกก็ที่วัดไหนทำบุญที่วัดไหนขอให้เหมือนปกติที่เราทำ ตั้งผิดที่ท่านต้องมีพื้นที่ตรงนี้ หลายท่านบอกว่าเอ๊ะทำนะครับแต่ก็มีขั้นตอน เดี๋ยวท่านบอกขั้นตอนไปนิดนึงเดี๋ยว ท่านก็คงได้อนุโมทนาทำบุญกันมากขึ้น ตามหลัก ถามว่าที่ท่านลงชื่อกันแล้วท่านได้
เจริญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัด มีเกียรติทุกท่านที่พร้อมด้วยข้าราชการที่มีเกียรติทุกท่าน เหนือ นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และก็ขอเจริญพรท่าน และ ฉันเข้าได้มาก เพราะว่า ได้ฟัง